เฮ้ยทำไมประตูเปิดเองอะแชร์แพ้ นี่ครับผมเพื่อนๆสิ้นสุดการรอคอยฮะ FC เนี่ยนะครับ สอบถาม SUV มาอย่างมากเลยนะครับ Honda Freed เมื่อไหร่จะเข้ามาพี่พี วันนี้บอกเลยว่าสมดังตั้งใจนะครับเอ้ยน้องนิวไปไหนหันซ้ายหันขวาแอบ
เตรียมตัวนิดหน่อย
เฮ้ยโอ้โห แต่งตัวหล่อซะด้วยนะครับ สถานที่ตั้งไว้ไหนครับก่อนรับชมคลิปนะครับ สถานที่ตั้งนะครับเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพระราม2เองนะจ๊ะหรือตรงข้ามเสากิโลเมตรที่ 260 นะครับ วันนี้มี Freed เข้ามา FC นี่บอกว่าตามหาเลยนะครับ
ครับผม สาย SUV เลย
จริงๆอ่ะมันมีรถอยู่นะครับเพื่อนๆหลายคันนะ แต่ว่ารถที่สวยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีหลายคันถูกไหมเราก็เลยพยายามเลือกคัดเฟ้นรถมาให้นะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ แล้วเป็นตัวท็อปสุดประตูไฟฟ้า 2 บานซ้ายขวาเลย วันนี้นะครับผมมาดูพร้อมจุกๆเลยเพื่อนๆนะ อีกสักนิดนึงนะฮะ SUV ก็เรามีเป็น เฮ้ยทำไมประตูเปิดเองอ่ะ
ขอโทษครับพี่พอดีผมอยากเล่นเนี่ยเหมือนเด็กอะพี่ชอบเล่นผมชอบเล่นไงกดเล่น
โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะ สนุกสนานน่าดู อ่ะโอเคเพื่อนๆมาดูพร้อมกันฮะ SUV เนี่ยเมื่อกี้พูดครับ เรามี SUV นะครับ เรามีเป็น Honda Freed เรามีเป็น Avanza เรามีเป็น Innova
ใช่ครับพี่
เรามีเป็น CRV นะครับ แล้วอีกหลายคันหลายรุ่นให้เลือกกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ วันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดเรามี Trooper เห็นไหม Trooper คันนี้บอกเลยว่า ป้ายแดงนะขายไป10,000 ถึง3 ล้าน2,900,000 กว่าน้องนิวนะบอกเลยนะฮะอ่ะมาดูพร้อมกันเดี๋ยวจะมืดนะฮะ Honda Freed ปี 2012 Auto ตัวท็อปสุดเพื่อนๆนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าอัตโนมัติด้วยนะครับ รถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมนะครับล้อแม็กเดิมนะครับเล่มทะเบียนเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลย บอกเลยว่าคันนี้สุดๆ จริงๆนะครับ ผิวพรรณสวยงามนะครับ ตะเข็บนะครับ แล้วก็สันประตูนะครับ ประตูไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลย คันนี้พร้อมใช้มากๆ ไฟสวยไหมฮะเพจเพิดเนี่ยคือยังไม่มีแกะเลยนะเพื่อนๆนะ กระจกเดิมนะครับ แล้วก็เป็นไล่ฝ้าด้วยนะครับ แอบมีสปอยเลอร์ด้วย น้องนิวนี่มูเก้นนะเนี่ย
ใช่ครับพี่
ทำเป็นเล่นไปเพื่อนๆสวยจริงๆ
อ๋อ
นี่ฮะ เห็นไหม อันนี้ยาโมโตะ
ไม่ใช่
เอาละคืออะไรฮะ
ไม่ใช่ครับพี่
ให้รู้เลยว่ามาจากญี่ปุ่นไง
ใช่ครับ
สวยจริงๆนะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะ เบาะหลังพับได้นะครับ อันนี้ยกขึ้นเหมือนอินโนวาไหม
ใช่ครับพี่เหมือนกันเลยครับผม
ใช่ไหม ออกพับได้ซ้ายขวาแล้วยกขึ้นนะครับ เพิ่มพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาพับไปดูที่หลัง แต่ให้ดูนิดนึงว่าท้ายเดิมจริง เห็นไหมครับ ตรงตะเข็บนะเป็นอาร์คเดิมจริง สวยอะนะครับน้องนิวปิดท้ายเลยฮะ ทะเบียนสวยด้วยเนี่ย ดูดิ ขอให้รวยเห็นไหม7 บวก 2เป็น 9 8ก็เป็นเงิน6 บวก 2ก็เป็น 8โอ้โห เงินทั้งนั้นเลย คิดบวกฮะ นี่ฮะสันประตูนะครับ โดยรวมนะครับ สวยหมดเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ฮะ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวดูไม่ชัด ไม่แพงด้วยครับ ราคานี้บอกเลยว่าจากไฟแนนซ์เต็มสบายๆออกรถ 1,000
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอดูกุญแจนิดนึง เมื่อกี้เห็นเล่นใหญ่เลย ประตูไฟฟ้าเนี่ยสามารถเปิดจากตัวคอนโซลได้ เปิดจากรีโมทได้ขอดูสักนิดนึง
ได้ครับพี่ ได้ครับพี่
เปิดยังไงฮะ
กดอย่างเดียวพี่ค้างไว้สัก2 วิพี่
อ๋อที่ค้างไว้2 วิเพราะว่าเวลากดเร็วๆเกือบมือไปโดนถ้าเปิดมามันจะลำบากทางญี่ปุ่นก็คิดว่าต้องกดค้างสักนิดนึงว่าเราตั้งใจอ่ะพูดง่าย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับพี่แล้วก็ปิดก็เหมือนกันครับพี่
กดไว้
กด2 วิพี่
เฮ้ย
ก็เหมือนกันเลย
อันนี้เหมือนกันกด2 วิได้ไหมกด2 วิอ่ะประตูหน้าเปิดหน่อยตึ๊ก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 
ได้
อ๋อนี่ใช้มือ <laughs> แผงประตูสวยสะอาดเพื่อนๆนะครับนี่ฮะแผงประตูซิปกระจกนะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยนะครับไฟเบอร์พวกนี้นะครับ
เปิดแล้วครับพี่
ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีรอยอะไรมากมาย เนี่ยเบาะเนี่ยรู้สึกว่าจะหุ้ม PU มาเพื่อนๆนะ ABS Airbag คู่ด้วยนะครับขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนึง กุญแจกี่ชุดอ่ะ
สองชุดครับพี่มีในเล่มอีกชุดหนึ่ง
เอากุญแจ 2ชุดด้วย อ๋อในเอกสารเลขทะเบียนมีอีกชุดหนึ่งเพื่อนๆนะครับคันนี้บอกเลยสวยจริงๆนะครับนี่ฮะเอานี่ครับสวิตช์ข้างประตูนะก็สามารถเปิดได้จากด้านข้างแล้วก็กระจกไฟฟ้าพับอัตโนมัติด้วยนะครับคันนี้ก็ปรับนะครับแสงสว่างนะครับเรือนไมล์นะครับไมล์เท่าไหร่จ๊ะ160,000เศษแอบมี tweeter นิดนึงด้วยนะฮะเสียงเพราะๆ ABS Airbag ด้วยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างนี่ก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนี่ฮะใหม่เอี่ยม เรียมกิ๊บๆนะครับ ABS แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ tweeter อีกหนึ่งตัวจอ Android นะฮะนี่ครับ ฟีดนี่คือทำแบบล้ำสมัยเนาะเนี่ยฮะ
ใช่ครับพี่
หัวเกียร์โอเคนะแล้วก็พนักแขนนะครับ สวยนะครับน้องนิวเปิดประตูไฟฟ้าอัตโนมัติจากคอนโซลพี่หน่อยฮะ โอ้โหดูเลยฮะฝั่งนู้นด้วย นี่คือควบคุมจากคอนโซลด้านขวามือที่เมื่อกี้เราขึ้นให้ดูใช่ไหมครับแถวที่2ก็กว้างขวางนะครับก็สามารถเลื่อนเบาะได้นะครับแถวสุดท้ายก็อย่างที่บอกพับได้ด้วย
ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้จะเป็นเบาะอิสระเหมือนด้านหน้าเลยนะครับพี่ก็สามารถพิงอย่างนี้ได้นอนได้แล้วก็
อ๋อ
เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้พี่นี่อยากได้ขากว้างขายาวขาสั้นได้หมดพี่
มีหน้าล่ะนะครับฟีดก็ยังเป็นรถที่ถือว่ายอดนิยมในดวงใจของหลายๆท่านนะผ้าหลังคาเพื่อนดูเลยฮะ
ใช่ครับพี่
รถพีพีอ่ะมือเดียวป้ายแดงน้องนิว
ใช่
นะครับ สวยจริงๆนะฮะ จะพับไหมพับไหมสักนิดนึงไหมมานิดนึง
ให้ลูกค้าดูครับ
อ่ะพับซะหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วพอพับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับว่าจะได้เพิ่มพื้นที่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเพิ่มพื้นที่นะครับในการพับเบาะเนี่ยได้เพิ่มพื้นที่คืนกลับมาเท่าไหร่
อาจจะต้อง
อ่ะพับไปดูสักนิดหนึ่ง
ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับพี่
ด้านข้างนี่เลยนะ
ใช่
เหมือนจะแอบซ่อนอยู่เลยนะ
นี่ครับพี่นี่
นะฮะ
จะเป็นสวิตช์กดอย่างนี้
อ๋อโอเคซ้ายขวาเหมือนกันนะครับอ่ะน้องนิวกดลงก่อน
ใช่ครับพี่แล้วก็จะมี กดเหมือนเดิม
อ๋อทำทีละข้างก่อน
ใช่พี่แล้วก็พับเหมือนเดิม
เอาจริงๆเหมือนอินโนวาเลย
ใช่ครับพี่
นะครับ พอปลดด้านข้างพับเบาะลงใช่ไหมครับแล้วเราก็ปลดสลักตรงเชือกเนี่ยฮะดึงขึ้นแล้วก็ปลดล็อกจากตรงนี้ถูกไหม
เกี่ยวนิดนึง ใช่ครับพี่
แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ได้เลย
ครับผม
เฮ้ยเจ๋งอะขอดูอีกที
ก็ประมาณนี้ครับยื่นมือเข้าไป
ขอกดด้านข้างก่อนนะครับพับเบาะลงแล้วก็
กดเอาตัวนี้ลง ดึงสลักเพราะว่าตัวนี้จะไม่ขึ้น
โอเคเข้าหาตัวโอเค พอยกขึ้นปุ๊บก็กดพับลงนะครับแล้วก็หาที่เกี่ยวด้านบนนะครับ
พับลง นี่ครับผมเท่านี้ครับผม
เฮ้ยโอ้โหเจ๋งอะ
ก็ได้พื้นที่แล้ว
นี่เพื่อนๆ แล้วเราก็ได้เพิ่มพื้นที่นะครับ แล้วก่อนไปห้องเครื่องน้องนิวปิดประตูคู่เลยได้ไหมป๊อก เฮ้ยโอ้โหยังเจ๋ง รางไฟฟ้านะเพื่อนๆนะครับปกติเลยนะครับ ไม่มีสะดุดสะดุดสะดับสะอะไรนะ <laughs> แล้วก็นี่ฮะแผ่นเพจอยู่ครบโอ้โหวันนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะเพื่อนๆอาจจะพูดติดๆขัดๆไปหน่อยนะต้องขอโทษทีนะภาษี2569ใช้ยาวๆฝากระโปรงเด้งปึงปังนะฮะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับรถมือเดียวป้ายแดงมันเป็นอย่างนี้ฮะ i-VTEC ดูความเดิมดูความเม็ดย้ำของอาร์คโรงงานพวกนี้น็อตไม่มีขยับเห็นไหมฮะดูสีเลยครับ โอ้โหตายแล้ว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  มาสักหนึ่งรอบ โอ้โห สวยจริงเนี่ย Freed นี่บอกเลยว่าราคาไม่ตกจริงๆนะฮะถ้าเจอรถบ้านรถเดิมสภาพแบบนี้นะ ไม่แสนกว่าโลเพื่อนๆแถมเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยท็อปสุดประตูไฟฟ้าอัตโนมัติ นะครับ Honda Freed นะครับปี 2012 นะครับ Auto มือเดียวป้ายแดงประตูสไลด์ไฟฟ้า2บานนะครับสวยๆเลยมือเดียวป้ายแดงคันที่ไม่แพงเลยนะฮะ คันนี้ก็ผมสนั่นราคานะเพื่อนๆนะนี่ฮะเดี๋ยวหาว่าสวยแต่ในสตูนะ แม้ด้านนอกก็สวย 300,000นะเพื่อนๆ 25,000 บาทนะครับออกรถ 1,000 ออกได้ทุกอาชีพส่งฟรี100 โลแรกต้องรีบเลยเพื่อนๆแคมรี่ฝากขายไว้เมื่อวานวันเดียวฮะ เอาไปพรมใหม่ชุดหนึ่งด้วย
เฮ้ยนี่ลูกค้าจะเอาเยอะแล้วเอายังไงต่อครับเนี่ยเอายังไงดีให้เลยนะ
แถมอย่างเดียวครับ
โอ้ย
คุณพี่นี่เขามาจากจังหวัดสะกดผิดเลยนะ
อืมงั้นจังหวัดอะไรฮะ
อุบลฮะจริงๆที่อุอยู่ล่างครับไปอยู่บนไม่ได้
โอ้ โอ้ โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ย บีบเอาโชคบีบเอาโชค
เดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงคันนี้ผมบอกเลยนะครับพี่เลิศนะมาฝากขายกับเราน้องแบงค์2 วันเองอะฮะเข้าโครงการรถบ้านฝากขายน้องแบงค์แผ่นกล้องนิดนึงส่วนด้านหลังเนี่ยคือเราเป็นรถบ้านฝากขายหมดเลยนะครับให้เราเนี่ยช่วยเหลือ FC นะครับบางท่านนี่คือมีรถอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ใช้
เฮ้ย คันนั้นอะไรเนี่ยทำไมไวจังน่ะคันนั้นสีแดงๆคืออะไรครับนั่นน่ะ
พูดไม่จบเลยอะทำไมน้องแบงค์ไม่ฟังพี่ก่อนนะครับ
ครับ นะครับ
คันไหนคันนี้ฮะ
ใช่
ก็รถบ้านฝากขายเหมือนกัน
มาไวมากเลยมาเมื่อกี้
เพิ่งเมื่อกี้เองคุณครูที่โรงเรียนสวนกุหลาบ
อืม
นะครับตกลงเมื่อกี้พี่จบยังจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาจบก็จบ สวยๆเลยนะฮะนี่ก็สวยอเวนซ่านะครับ ส่วนทรงองค์เอวนี่ใช้ได้เลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ Honda Freed นะครับของเรานะครับปี 12 ก็จะต่อปีหน้านะสวัสดีครับ